สิ่งที่ต้องพูดถึงเนี่ยเป็นเพราะว่า Avatar The Way of Water หรือว่า Avatar สอง ที่เข้าฉายห่างจากภาคแรกนานเป็น สิบ สิบ ปีเนี่ย ต้องบอกว่าพอปล่อยตัวอย่างออกมาแล้ว คนชอบก็ชอบนะฮะเขาก็พยายามจะบอกว่าอืมเจ๋งดีนี่แหละใช่เลยแต่คนดูไม่เข้าใจเยอะมากนะฮะเอาจริงๆผมก็ไม่ได้เข้าใจอะไรมากมายนะ ผมดูตัวอย่างอวตารสองใน IMAX ผมก็รู้สึกว่าโอ้ยมันก็สวยดีนะ แต่ในใจลึกๆก็รู้สึกเหมือนกันครับว่า มันก็ไม่ได้ว้าวอะไรมากมายป่ะวะ ผมเคยมีความรู้สึกแบบโอ้โหตื่นตามากเลยกับภาพคอมพิวเตอร์กราฟิกที่เกิดขึ้นบนจอก็คือ ตอนดู Jurassic Park ภาคแรกครับ ตอนดูอวตารสองมันก็ไม่ได้มีสิ่งนั้นนะครับไม่ได้แบบโอ้ยนาวีใต้น้ำไม่ไม่ขนาดนั้นนะครับก็แค่แบบ อืมก็สวยดีนะ แต่ในขณะที่ผมก็สุก็สวยดีนะอยู่บ้างนะครับ แต่หลายคนก็ ผมได้ยินในโรงฮะเอ๊ะอะไรวะแค่นี้หมดแล้วเหรอไม่เห็นมีอะไรเลย เยอะไปหมดเลยครับ คนไม่ได้เข้าใจอะไรมันฮะซึ่งไม่ผิดเลยครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้โชว์อะไรให้เราได้เห็นมากมายนัก เขาก็อยู่ในทิศทางเดิมครับแต่สวยงามขึ้น น้ำก็ดูพริ้วดีแล้วแล้วไงวะอะไรแบบเนี้ยผมว่าคนที่ไม่ได้เป็นสาย นักทำ Visual Effect เองมองไปมันก็มันก็ คงจะเข้าใจได้ยากครับว่าอะไรง่ายอะไรยากแต่ ล่าสุดมันมีคนทำคอนเทนต์ออนไลน์อ่ะเขาเป็นสาย Visual Effect ครับกลุ่มใหญ่ๆเลยเขาเรียกบริษัทนี้ว่า Corridor Digital Corridor Digital เนี่ยเป็นบริษัทผลิต คอนเทนต์ออนไลน์ บริษัทใหญ่เขามีรายการหนึ่งชื่อว่า Corridor Crew เอามือ Visual Effect เนี่ยมาพูดถึงเรื่องราวต่างๆที่เข้าทางเขา Corridor Crew ออกมาพูดในในในมุมนะฮะ Corridor Crew ในฐานะของผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Visual Effect เขาออกมาให้ออกมาพูดคอนเทนต์เกี่ยวกับ ทำไมมือ Visual Effect เห็นตัวอย่างอวตารสองแล้วตาแตกกันเปรี้ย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 ทึ่งกันแบบโอ้ทำขนาดนี้ได้ยังไงวะอะไรแบบนั้นเลยครับ ฟังกันหน่อย คนแรกครับ เขาอธิบายว่า มีอยู่อย่างหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่ามันบ้ามากๆก็คือแรงตึงผิวบนน้ำที่อยู่ในตัวอย่างอวตารสองครับ ทิศทางที่มันบิดม้วน คือตัวเขาเองในฐานะ Visual Effect มืออาชีพเนี่ยเขาบอกว่ามองไม่เคยเห็นเลยฮะเท่าที่ทำงานมาไม่เคยเห็น F Visual Effect ตัวไหนมันซับซ้อนได้ขนาดนี้มาก่อนแล้วไม่เคยเห็นใครสามารถทำ กราฟิกแรงตึงผิวของน้ำได้ออกมาในสเกลแบบนี้เมื่อน้ำมันไหลผ่านไปจนหมดเนี่ยเรายังเห็นละอองของน้ำปลิวออกมาอยู่เลย นั่นคือคอมเมนต์แรกฮะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายิ่งไปกว่านั้นนะครับจากมุมมองด้านภาพยนตร์แล้วก็เรื่องของการ render ภาพเนี่ย คือ เขาบอกว่าในฐานะคนทำงานในสาขาเดียวกันเนี่ย เขามองไม่ออกเลยครับว่า งานหนังอวตารเขาทำแบบนี้ทำกราฟิกน้ำที่ใสสะท้อนมีรายละเอียดของแรงตึงผิวทุกอย่างที่ดูสลับซับซ้อนมากๆเนี่ย เขา render กันออกมาได้ยังไง เขาบอกว่าเขาเชื่อว่า พี วีต้านะฮะบริษัททำ Visual Effect เนี่ยน่าจะจดสิทธิบัตรในการสร้างจะแบบจำลองของน้ำขึ้นมาแบบใหม่เพื่อการทำหนังเรื่องอวตารภาคนี้เลยครับ หนังเรื่องอวตาร The Way of Water จึงได้ Visual Effect น้ำที่ไม่เคยมีใครทำได้ในโลกภาพยนตร์มาก่อน ดังนั้นแล้ว ถึงแม้เราจะไม่ใช่คนที่ฮือฮาหรือมองไปแล้วไม่เห็นนะฮะมองไปเราก็เห็นอ๋อไดโนเสาร์มีปีกสัตว์ประหลาดโอ้ยขี่ไดโนเสาร์ถือปืน เราคงไม่เห็นนะฮะว่ามัน น้ำแม่งยิบยิบยับยับมากเลยเนี่ยอันนี้พูดยากครับอันนี้พูดยาก ผมพูดเรื่องนี้หลายรอบ ว่าบางครั้งบางที เอฟเฟกต์ที่ สมบูรณ์แบบมากๆเมื่อมันไม่ได้นำมารับใช้ เรื่องราวที่ทรงคุณค่ามากๆเนี่ย บางทีมันก็เข้าเข้าเข้าขั้นเสียของได้ฮะแต่ ผมมั่นใจเอาเอาอย่างนี้ ถ้าทางฝั่งของคนทำ Visual Effect เขามองแล้วเขาเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวอย่าง อวตารสองโดยเฉพาะเรื่องของการ render ผิวน้ำขึ้นมาที่เขาบอกมันยากมากๆเนี่ย มันถูกนำมาใช้เนี่ย เท่ากับว่า เอฟเฟกต์ยากแค่ไหนเรื่องมันต้องดีสมน้ำสมเนื้อกันครับอ่าเข้าใจไหมฮะคือไม่ใช่ว่าทำเอฟเฟกต์ได้ดีมากๆแล้วจะเอามาเล่าเรื่องที่มันห่วยๆนะครับ ผม เชื่อแบบนั้นอ้าวอ้าวผมเชื่อแบบนั้นดังนั้น เราต้องมีศรัทธาต่อเจมส์คาเมรอนฮะ <laughs> ซึ่งผมมีศรัทธาต่อเจมส์คาเมรอน คือทุกคนเห็นแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นน้ำจริงๆนะครับอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่าผมว่านะทุกคนเห็นผมว่ามันก็รู้สึกว่าเป็นน้ำจริงๆนะครับแต่ว่า มันเป็นคอมพิวเตอร์นะครับผมว่าจินตนาการไม่ออกแล้วมันเขียนขึ้นมายังไงว่าน้ำมันใสลงไปได้อย่างนั้นน่ะว่ามันเขียนยังไงแต่ ใครที่ดูแล้วไม่ทึ่งไม่อะไรก็ไม่ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรไม่ได้ผิดอะไรเออคุณดูแล้วมันเฉยๆก็ไม่ผิดอะไรนะฮะ ถูกซะด้วยซ้ำไป มันสายตาคนดูอ่ะ ถ้าคนดูทุกคนต้องมีเป็นผู้เชี่ยวชาญ Visual Effect ถึงจะซาบซึ้งหนังเรื่องนี้ได้หนังเรื่องนั้นก็ไม่ work หรอกครับดังนั้น อ้าว รอดูก็แล้วกันฮะรอดูก็แล้วกัน ว่าอวตาร The Way of Water เรื่องที่เขาเล่ามันจะสมน้ำสมเนื้อกับเอฟเฟกต์ที่เขาบอกกับเราว่ามันทำยากมันแพงมันไม่มีใครทำมันอลังการมันยิ่งใหญ่มากๆเนี่ย มันจะสมน้ำสมเนื้อกันหรือไม่รอดูก็แล้วกันนะครับ